สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoDriveX วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความดุดันแบบสปอร์ตและความหรูหราที่ไม่เคยเห็นในกระบะรุ่นไหนมาก่อน เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ให้ทั้งความแข็งแกร่งและทันสมัยในเวลาเดียวกัน ด้วยสีแดงเงางามแบบพรีเมียมช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมตาข่ายสีดำเข้มและรายละเอียดโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา ให้ความรู้สึกทรงพลังและเหนือชั้นไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่มีลายเส้นเฉียบคมทำงานร่วมกับไฟส่องกลางวันแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light ที่ช่วยให้ Hilux Travo ดูโมเดิร์นและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกันชนหน้ามาพร้อมกับช่องรับลมดีไซน์สปอร์ต และแผงกันกระแทกสีเงินเพิ่มความแข็งแรงพร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง มุมมองด้านข้างเผยให้เห็นเส้นสายตัวรถที่ชัดเจน ตั้งแต่ซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่พร้อมยาง all terrain ทำให้ Hilux Travo ดูดุดันและพร้อมลุยทุกสภาพถนนพื้นที่ด้านท้ายรถก็ไม่ธรรมดาด้วยฝาท้ายขนาดใหญ่ที่สลักชื่อ Hilux Travo อย่างชัดเจนไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ C-shape ดูทันสมัยและเพิ่มความสปอร์ตให้กับภาพรวมของรถ เข้ามาที่ภายในกันบ้าง Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกหรูหราเกินกว่ากระบะทั่วไป ภายในมาในธีมสีดำแดงคู่กันเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายแดงตัดกันสวยงาม เบาะนั่งด้านหลังออกแบบให้สบาย รองรับผู้โดยสารได้เต็มที่มีพนักพิงศีรษะปรับได้พร้อมที่วางแขนตรงกลางพร้อมช่องวางแก้ว เบาะหลังยังมีช่องปรับแอร์และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C สำหรับความสะดวกของผู้โดยสารด้านหลัง ส่วนหน้าคู่หน้าออกแบบเป็น cockpit แบบสปอร์ตพวงมาลัยแบบ flat bottom หุ้มหนังตัดเย็บด้วยด้ายแดงมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ และ paddle shift เพื่อความเร้าใจในการขับขี่แดชบอร์ดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เต็มระบบ เอช ดี ควบคุมระบบ Infotainment และระบบนำทางได้ครบครันหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถปรับแสดงข้อมูลการขับขี่ได้หลายโหมด ส่วนคอนโซลกลางมีเกียร์ไฟฟ้าแบบใหม่ พร้อม Drive Mode Selector เบรกมืออิเล็กทรอนิกส์และ Wireless Charging สำหรับมือถือเพิ่มความสะดวกสบายอย่างแท้จริง แอร์ด้านหน้าและช่องแอร์ด้านหลังออกแบบด้วยกรอบดีไซน์ทันสมัย พร้อมไฟ Ambient แอล อี ดี ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปนั่ง มาถึงสมรรถนะ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ดี ซี ดี ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ผสานกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อม Sequential Shift ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี ทำให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทางทั้งทางเรียบและทางลุยออฟโรดการขับขี่ในเมืองก็ทำได้ง่ายด้วยพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ ด้านหลังเป็นแหนบแบบ Heavy Duty Suspension ช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะบรรทุกหนักหรือขับขี่ในเส้นทางขรุขระ นอกจากนี้ Hilux Travo ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้เต็มที่ทุกเส้นทาง ถ้าพูดถึงฟังก์ชันเสริมที่ทำให้ Hilux Travo แตกต่างจากกระบะทั่วไปต้องยกให้ระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในและภายนอกเช่นเซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone และเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Memory Seat ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ปรับตำแหน่งเบาะได้ง่ายและสะดวก ในเรื่องของราคาสำหรับตลาดไทย สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพรีเมียมสุดซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ การออกแบบ และเทคโนโลยีที่ได้รับการลงทุนครั้งนี้จะได้รถกระบะที่ทั้งสปอร์ต หรู และพร้อมลุยทุกเส้นทางในเวลาเดียวกัน Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ไม่ใช่แค่บรรทุกได้ แต่ยังมีความสปอร์ตและสไตล์ที่โดดเด่น สามารถขับขี่ในเมืองได้สะดวกลุยป่าเขาได้มั่นใจ และยังให้ความหรูหราภายในที่เหนือระดับ สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการท่องเที่ยวแบบ adventure ได้เต็มที่นอกจากนี้ด้วยระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกครบครันทำให้ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มองหากระบะรุ่นใหม่ในประเทศไทย สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo คือกระบะที่ปรับโฉมใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในเรื่องดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและหรูหรา ภายในที่ทันสมัยและพรีเมียมสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ทรงพลังพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และระบบช่วงล่างที่มั่นคงเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยครบครัน และราคาที่คุ้มค่าทำให้ Hilux Travo เป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและไลฟ์สไตล์ได้อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหากระบะใหม่ที่ครบทุกด้าน ทั้งแรง หรู และทันสมัย Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด สำหรับใครที่สนใจ Hilux Travo รุ่นใหม่อย่าลืมติดตามข้อมูลจากโชว์รูม Toyota ใกล้บ้านคุณและสามารถทดลองขับเพื่อสัมผัสสมรรถนะจริงได้ พร้อมรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษจากทางตัวแทนจำหน่ายต่างๆ การเป็นเจ้าของ Hilux Travo ไม่เพียงแต่ได้รถกระบะสมรรถนะสูง แต่ยังได้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับและความมั่นใจทุกเส้นทาง ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ หากชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆ และรีวิวแบบละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoDriveX เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ล่าสุดทุกคัน แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ